เป็นยังไงคุณเตียงรู้สึก ยอด ถ่ายรูปกับป้าเลยเนาะ อืมที่ว่าจั่งใดนะเป็นสายน้ำห้วยอันผ่านใจกลางหมู่บ้าน มันก็สร้างแบบระบบนิเวศให้มันเขียวงามอะนะ คือดังที่ท่านผู้ชมเห็นเนาะอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง เบิ่งผ่านกล้องว่างามแล้ว มาเห็นกับตาเนี่ย งามกว่านะท่านผู้ชม
ถือว่าสุดๆเลยความงามของหมู่บ้านนี้ บ้านตาหน่างใหญ่พี่น้อง เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต
ออนออมสา
บ้านตาหน่างน้อย
เอาดอน พ่อดอน น้อยคูณกับเพื่อนน้องกับเพื่อน ใช้ ล้างถ้วยซักเครื่องประมาณนี้พี่น้องใช้คนละคู่ พัก
หมู่บ้านลึกลับวะ นั่นก็เขาเด้เขาสุกแล้วนะ
เข้าใจ
เอียน อ่อนเปียไปเบิด
แต่สมัยใดก็ได้ไปฮอดไปถึงเฮาก็
หมู่คู่เขาถ่ายคลิปอยู่แล้ว
บ้านตาหน่างน้อยมีอยู่ประมาณสี่ห้าหลังคาเรือน
เออลูก ลูกเพิ่นจะคนแปดคน ลูกแม่หลานแน่
เออลูกในบ้านเนี่ย
สิบคนพี่น้องครอบครัวใหญ่ขนาด
อยู่นำกันสิบคนหลังหนึ่ง
อันนี้ก็เฮือนบ่นี่ โอ้อันนี้ก็เฮือนเฮือนลูกเขยเฮือนเจ้านี่บ่ อยู่แต่สองผัวเมียเหรอ
เลย
ใช่เมียเจ้า ผู้อุ้มลูกหรือผู้ถือผ้า
คือห่าง
ผู้ถือผ้านี่ โอ้แต่งโดนแล้วนี่
ได้ปีฝ่ายสองปีแล้ว
อ๋อสองปีละหาก็เอาลูก สองปีแล้วพี่น้องเฮือนเพิ่น พาเมียเฮ็ดหยังปกติเฮ็ดไร่วะ
เฮ็ดให้
ไร่ปลูกข้าวเนาะ กุ้มกินอยู่บ่
น้องบ่น้องเจ้าบ่
หลาน
หลานเออพ่อแม่เราไปไส
ชอกหน่อไม้
เออไปหาหน่อไม้เออเจ้าเอาให้ฝากเจ้าเอาให้
เออ เอาได้เอา
นี่ก็เฮือนนะพี่น้องเฮือนเฮือนเพิ่น
เฮือนชานเพิ่นเนาะ ห้าหกหลังคาเฮือนแต่ว่าตั้งปอกแปก
เฮือนหลังนี้งามกว่าหมู่เลยหาก็ตั้งใหม่เพิ่นว่า
ลุกผู้ทางหลังจะเป็น
ทางนั้นทีมงานเรากำลังถ่ายอ้ายเตียงคำกำลังสัมภาษณ์นี่ก็ไอ้ต้อยบ่ต้อยวิธีชนบทลาว
บ้านนอกดาว
กำลังพากันเก็บกำข้อมูล เก็บภาพบรรยากาศ
หมกเป็ดเกลือก็บ่มีว่าซั่นอยากให้ออกมาโอ้
ฟืนก็บ่ได้หาเนาะ
ฟืนก็บ่ได้หา
น้ำก็บ่ได้ตัก ทุกอย่างก็เลยตื่นมา
จังไดก็เดี๋ยวช่วยได้ซ้ำเฮาช่วยได้
ถือว่าถือโอกาสระบายเรื่องเมียเลยได้ดิเนาะโอ้ปาดพิงถึงเมียขนาดนี้
นี่อ้ายเตียงคำเพิ่นให้น้ำใจ
มาแต่ไกลแต่ว่าอ้ายก็บ่ได้มีทางหาไปเลยอันนี้เป็นน้ำใจของอ้ายเล็กๆน้อยๆเด้อน้องเด้อ
ขอบใจนะ
เล็กๆน้อยๆมันก็บ่พอซื้ออีสานหรอกแต่ว่าเล็กๆน้อยๆน้ำใจ
ขอบใจหลาย
ปันกันอ้ายก็ได้เห็นใจ
สุขภาพอยู่เนี่ยงั้น
ให้เจ้า อืมปกติแล้วอันอ่าพวกน้องหาเงินที่ซื้อเกลือเป็นนัวนี่ขายหยังเฮ็ดหยังขาย
ขายเพชรนั่นแหละที่ปลูกเพชร
ปลูกเพชรขาย
ปลูกเพชรขายปลูกตามให้
เนี่ย เมียเพิ่น
บางมื้อก็
ถือพาย
เวลาไปเก็บก็ได้เพื่อคนเวียดมาเนาะเวียดมาขายเครื่องเนาะขายเวียดเพื่อเปลี่ยนเกือบหน่วยเวียดกินเลย
เปลี่ยนเอาบักเพชรเกลือเป็นนัวนำเขาเลย
บางเทื่อ
ตัวตัวที่เฮาปลูกบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นเนาะคือเป็นนัวเกลือแบบซี้เนาะ
ตัวบางเขา
คือเข้าได้สาว่าคือน้องว่าปีนี้บ่ได้นี่ไปเอาอยู่ไสมา
ปีนี้บ่ได้ก็
สู่เมีย
ฮู้เทื่อก็สิได้นิดนึงกินกับบ่กุ้มปีก็จะได้ไปลูกซอกข้อเข้าหั่นแหละบ้านพี่น้องพี่น้องอยู่ไหนหั่นแหละเขาเฮ็ดเวียก
เอา เอาแฮงหาเครื่องป่าของหนูไปแลกเอา
งานเฮาเลยสอบถามความเป็นอยู่ของ
หาตัวแม่ บ่หน่อไม้เดี๋ยวนี้เนาะแม่ดวงแดงหน่อยนั่นไปแลกเปลี่ยนเนาะ
จังใดก็ลำบากส่ำใดก็อย่าได้เนาะลูกเมียสำคัญที่สุดจังใดก็เฮาเป็นครอบเป็นครัวแล้วเบิ่งแยงกันให้ตลอดไปได้อย่าสุปะสุถิ่มกันเด้อทุกข์ก็พร้อมกันทุกข์นำกัน มีหยังกินกินนำกันเนาะ
อดทนอดทน
อดอดทนต้องมีมื้อหนึ่งเป็นของเฮาคือจังซั่นเนาะ
อดทนอดทน
เอาเอาสู้ๆ
นะตอนนี้ก็
มาได้ใช้น่ะมาได้ใช้คุณจิรอใช้จิรอเบิ่งดูให้เบิ่งแน่จิรอนะ
อันนี้
เสือบังเสือบังเออ
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศของเฮือนซานที่อยู่บ้านตะนาง นี่เป็นจุดสูงที่สุดของหมู่บ้านทางเทิงนี่มีอยู่สามหลังเฮือนนี่วิวแต่เห็นวิวไปไกลๆเลยพี่น้องของห่วงเขาเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ใหญ่เติบหมู่บ้านตะนางปลูกทางบนเป็นไห่เขาเจ้าปลูกข้าวปลูกมันหมดเลย
นี่พี่น้องบ่แต่คำพาท่านผู้ชมขึ้นมา จุดชมวิวที่งามที่สุดของหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยซึ่งเราจะสังเกตเห็นน้ำห้วยเนาะเส้นทางเส้นทางผ่านตัดข้ามน้ำห้วยไปแล้วมีอ่าเพื่อนของพ่อแม่ประชาชนสองฟากน้ำ
เป็นเฮือนซานของประชาชน
ว่าเป็นธรรมชาติที่สวยงามดีพี่น้องไปแห้งแห้งที่
นี่
ได้อ่าพาท่านผู้ชมมาสัมผัสความสวยงามของวิถีความสวยงามของหมู่บ้าน
สวนมันเขาเจ้า
ความสวยงามของวิว
มะพร้าวเป็นบ้านที่วิวงามที่สุดเลยหมู่บ้านตะนาง บ้านตะนางใหญ่พวกทีมงานครับทางล่างนั่นก็เป็นไร่เขาเจ้า
มาลิ้นนี้ล่ะเลย ที่พายุพุ่น คนลาว
ภาพบรรยากาศที่งามหลาย เป็นจุดชมวิวที่เห็นได้หมดทั่วบ้าน
ถ่ายรูปงามขนาดเนาะ
บ้านนี้วิวงามอีหลีบ้านนี้
บ่ซ้ำกองขี้เหล็กถ่าย ล้านวิวนะค่อยบ่ถ่ายนี่ บ้านนี้
นี่มุมนี้แฮ่งงาม
อืม อ๋อ
ที่ว่าจั่งใดนะเป็นสายน้ำห้วยอันผ่านใจกลางหมู่บ้าน มันก็สร้างแบบระบบนิเวศให้มันเขียวงามอะนะ คือดังที่ท่านผู้ชมเห็นเนาะอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง เบิ่งผ่านกล้องว่างามแล้ว มาเห็นกับตาเนี่ย งามกว่านะท่านผู้ชม สุดๆอีหลี เดี๋ยวถ่ายจะกล้องหลังให้เบิ่งนะ จัดปลัดบอกในอำเภอสั่ง เป็นยังไงคุณเตียงรู้สึก ยอด
งามอีหลีพี่น้องเอ้ย
ถ่ายรูปอยู่ฟ้าเลยเนาะ
แต่ป้ามันบ่ว่างเลยครับ
ยอดเลย
เอาไว้ให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าเราได้ออกมาเห็นกับพี่น้องบ่ได้ออกมาเห็นแล้วเราบ่ได้
เรือนพ่อเฒ่าเพิ่นตั้งอยู่สูงอะเลย
<laughs> ยิ้มใส่เลยได้ เฮ็ดนั่งเลยนี่เองเลยนี่ เองฟ้า
<laughs>
เพิ่นบ่เข้าใจเนาะ
บ่เข้าใจดอก ย้านบ่ได้ยินซ้ำ
เนาะบ่ได้ยินหลายกว่า
เฒ่าแล้ว
เอาแล้ว ต่อใบเดียว
เฮาก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทุกมุมเลยของหมู่บ้านนี่บ้านตาหน่าง มุมสูงมุมต่ำหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ชมวิวได้งามสุดแต่ละมุมของหมู่บ้านนี่งาม เพิ่นมีเอกลักษณ์ของเพิ่นคือน้ำห้วย น้ำห้วยไหลตัดผ่านกลางบ้านเลยเด้ท่านผู้ชมเห็นบ่มุมใดก็งามหมดบ้านนี้ ธรรมชาติสุดๆเลย เป็นวิวดีหมดทุกมุมเลย แต่ว่าจุดนี้จุดนี้เราก็เบิ่งอะเป็นจุดที่ขายยอดวิวได้ที่สุดนี่เป็นวิวงามหมดบรรยากาศเราเบิ่งแต่ละบ่อนแต่ละบ่อนนี่ถือว่าโอ้สะออนตาแรงขนาดเราผู้ว่าเบิ่งทางโทรศัพท์เดะนี่ยังว่าส่ำนี้มาเบิ่งตัวจริงแบบบ่าวสิทนี่ถือว่าสุดๆเลยความงามของหมู่บ้านนี่บ้านตาหน่างใหญ่พี่น้องเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขต มีโอกาสก็มาเยี่ยมมายามพวกเพิ่นได้อ่าฝากเครื่องฝากของมาให้พวกเพิ่นก็ยังได้นี่เป็นเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ว่ามีวิวงาม เป็นธรรมชาติที่ว่าที่ว่างามสุดๆ เป็นธรรมชาติสรรสร้างขึ้นเอาเนาะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวสิทก็สิสิได้ปิดคลิปลงแล้วเพราะว่าสิได้ไปบ้านต่อไปอีกบ้านตาหน่างใหญ่บ้านตาหน่างน้อย อี พี นี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้มักมักชอบหรือว่าเห็นใดบ่บ่สมมาพาควรก็เข้ามาติชมเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันก็ได้บ่าวสิทคนพาเที่ยวมื้อนี้ขอไปต่อบ้านอื่นแล้วเราไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสบายดี